ห้ามทำแบบนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะชนะใจ4ราศีนี้นะครับใครที่กำลังจีบกลุ่มราศีนี้ฟังให้ดีนะฮะ4วิธีการนี้ที่คุณห้ามทำกับ4ราศีนี้เด็ดขาดเพราะ4ราศีนี้ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยไม่ชอบเลยแล้วก็ไม่ถูกชะตาถ้าเกิดคุณทำสิ่งนี้ครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนิดหนึ่งนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาไม่ชอบถูกตามไม่ชอบถูกจี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจีบ4ราศีนี้คุณห้ามเลยนะจี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ2เนี่ยต้องมีเวลาให้นะครับเพราะว่า4ราศีนี้ค่อนข้าง skinship อย่าอยู่ใกล้นะครับหรืออย่าทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ3เขาไม่ชอบคนอวดรู้ครับแล้วก็ไม่ชอบการที่คุณพยายามโชว์อวดเลยพวกนี้ไม่ชอบเลยเพราะฉะนั้นอย่าเด็ดขาดเลยนะ4เขาไม่ชอบที่สุดเลยก็คือการที่คุณยังคุยกับแฟนเก่าครับสิ่งที่4ราศีนี้ไม่ชอบเลย4ข้อนี้ถ้าคุณทำตามเนี่ยปังแน่นอนมาดูกันซิว่าราศีไหนครับแน่นอนราศีแรกนั่นก็คือชาวราศีเมถุนนั่นเองนะครับราศีที่2นะครับได้แก่ชาวราศีอะไรมีนนั่นเองนะครับราศีที่3นะครับได้แก่ชาวราศีกันนั่นเองนะฮะและราศีสุดท้ายนะครับ พลาดไม่ได้นั่นก็คือชาวราศีมังกร4ราศีนี้ไม่ชอบ4วิธีการนี้เลยถ้าเกิดคุณทำได้มีโอกาสพิชิตใจเขาเชื่อไม่เชื่อลองคอมเมนต์หน่อยใครที่เกิดราศีนี้ลองคอมเมนต์กันหน่อยว่าจริงหรือเปล่าครับ